รายการสวัสดีเมืองไทย โดยดรศิวพรศรีศักดินันท์
สวัสดีเมืองไทยวันนี้เชิญชวนคนไทยที่ยังไม่มีชื่อและรายการบุคคลในทะเบียนบ้านและขาดพยานหลักฐานในการพิสูจน์สถานะบุคคลและสัญชาติและบุคคลที่ต้องการที่จะมีสถานะในทะเบียนบ้านเป็นสัญชาติไทยเข้าร่วมโครงการตรวจสารพันธุกรรมหรือ DNA ค่ะเพื่อการแก้ไขปัญหาสถานะและสิทธิของคนไทยที่ตกหล่นทางทะเบียนราษฎรประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะสำหรับคุณสมบัติผู้เข้าร่วมโครงการนะคะ หนึ่ง เป็นบุคคลที่อ้างว่าเป็นคนไทยที่ได้ยื่นคำร้องขอการแจ้งเกิดเกินกำหนดหรือขอเพิ่มชื่อในทะเบียนบ้านชาวเขาและบุคคลที่อยู่ที่สูงที่ยื่นคำขอลงรายการสัญชาติไทยบุคคลที่ยื่นคำร้องขอเปลี่ยนแปลงสถานะในเอกสารทะเบียนราษฎรจากคนที่ไม่มีสัญชาติไทยเป็นผู้มีสัญชาติไทยโดยการเกิดค่ะ สอง เป็นผู้ด้อยโอกาสผู้ยากจนหรือผู้ยากไร้และมีบรรดาบิดาหรือญาติร่วมสายโลหิตที่มีชื่อและรายการบุคคลในทะเบียนบ้านระบุสัญชาติไทยซึ่งสามารถตรวจสารพันธุกรรมเพื่อการมีสัญชาติไทยได้ค่ะ สาม โดยบุคคลที่มีปัญหาสถานะทางทะเบียนราษฎรและบุคคลที่เป็นคู่ตรวจอ้างอิงต้องมีคุณสมบัติตามเงื่อนไขการตรวจหาความสัมพันธ์ทางสายโลหิตของหน่วยบริการตรวจสารพันธุกรรมนะคะหรือหน่วยบริการสามารถตรวจหาความสัมพันธ์ทางสายโลหิตได้ค่ะ สามารถยื่นคำร้องได้ที่สำนักงานทะเบียนอำเภอสำนักงานทะเบียนท้องถิ่นโดยสำนักงานทะเบียนกลางเปิดระบบโปรแกรมตรวจสารพันธุกรรมตั้งแต่วันที่ สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง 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 หก สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ